ตอนเด็กก็อยากจะรีบโต แต่พอโตแล้วก็อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง และนี่ก็คือสาเหตุที่เราซื้อกล่องสุ่มจาก MINISO มาแกะเพราะนอกจากน้องๆจะน่ารักแล้วยังทำให้เราเหมือนได้ย้อนไปเป็นเด็กอีกครั้ง และช่วยเยียวยาจิตใจในวันที่เครียดๆได้ดีมาก
มาเริ่มแกะฝั่งน้องสติทกันก่อนเลยกับคอลเลกชัน Stitch is something before sleep
คอลเลกชันนี้เขาจะมีให้สะสมด้วยกันทั้งหมด 7 แบบ ตัวแรกที่แกะได้ก็คือ Sleep โดนัทมาพร้อมกับชุดนอนแล้วก็ทำตาหลับปุ๋ยแบบนี้ตรงกลางจะมีโดนัทด้วยตุ๊กตาคือนุ่มฟูสุดๆ
น้อง ส่วน
ตัวที่ 2 แกะได้เป็นน้องสตรอเบอรี่โคนนะคะ น้องเขาจะมาพร้อมกับหมวกชุดนอนเหมือนกัน แต่ว่าน้องเขาจะเป็นลืมตาแล้วก็มีหัวใจแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่โคนอยู่ตรงกลางส่วนตัวที่
ส่วน
3 พิงแกะได้เป็นน้องสับปะรดน้องเขาจะมาพร้อมกับสีเหลืองๆแบบนี้คือน่ารักมาก
ส่วน
ตรงหูน้องเขาสามารถพับแล้วก็งอแบบนี้ได้รวมๆแล้วคอลเลกชันเนี้ยต้องตามพอได้แกะกล่องสุ่มแบบนี้แล้วมีแรงทำงานต่อเลยค่ะ
พอ
ไปต่อกันที่พวงกุญแจของดิสนีย์วินนี่เดอะพูส่วนคอลเลกชันเนี้ยเขาจะมีให้เราสะสมด้วยกันทั้งหมด 9 แบบเปิดมาตัวแรกก็จะเป็นน้องหมีพูเลยนะคะ
เปิด
ใส่ชุดสีฟ้าตรงพวงกุญแจเขาจะเป็นหัวหมีพูด้วยค่ะน่ารัก ความเก๋มันอยู่ตรงการ์ดค่ะทุกคนพลิกกลับมาด้านหลังก็จะเป็นตัวการ์ดที่เราจุ่มได้แบบนี้ในคอลเลกชันเนี้ยเขาจะเป็นหมีพูทั้งหมดเลยนะ
ใน
แต่ว่าจะเป็นหมีพูใส่ชุดมัสคอตต่างๆ อย่างกล่องที่ 2 พิงจุ่มได้เป็นหมีพูใส่ชุดแมวคือน่ารักมากถึงกล่องสุดท้ายแล้วค่ะ
มา
อยากได้เป็นน้องกระต่ายเฮ้ยแกะได้น้องกระต่ายด้วยคือโชคดีมาก แล้วก็พวงกุญแจที่แกะวันนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นวัสดุจากไวนิลที่ทั้งเรียบลื่นแล้วก็ยืดหยุ่นจะเอามาแขวนกระเป๋าก็น่ารัก หรือจะเอามาตั้งโชว์ที่โต๊ะทำงานไว้มองคลายเครียดก็ได้ที่เครียดๆอยู่แล้วแล้วก็แนะนำให้ซื้อกล่องสุ่มมาแกะค่ะ
ใคร
ความน่ารักของน้องๆ จะช่วยเยียวยาจิตใจให้เข้มแข็งขึ้นกล่องสุ่มที่แกะวันนี้หาซื้อได้ที่
กล่อง
MINISO ทุกสาขานะคะ มาย้อนวัยเด็กไปด้วยกันนะ